สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่าน วันนี้เรามีเลขเด็ด เลขดัง แต่ละสำนักมาให้ท่านได้รับชมกัน เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลไทย เทียบกันชัดๆพร้อมกันทั้งสามสำนักมีทั้งเลขเด่นเลขรอง ไปดูกันเลย สำหรับเลขเด่นตัวแรกคือ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่ มีเลขเด่นแค่สามตัวเท่านั้น ใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมจดเก็บหรือแคปหน้าจอกันไว้ ไปต่อที่เลขรองกันเลย เลขรองนั้นจะมีเลขเหมือนกันแค่สองสำนักเท่านั้น เลขรองตัวแรกคือ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หกหกหนึ่งหก สี่แปดแปดสี่ สี่หกหกสี่ แปดห้าห้าแปด ห้าหกหกห้า